ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่าน ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดาพระสัมมา สัมพุทธเจ้าเจ้าขา จะทำยังไง มีวิธีอะไร ที่จะทำให้เรานั้น ทำดีแล้ว ไม่หลงดีไม่ยึดดีละเจ้าคะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรง เมตตาแสดงธรรมตอบ ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ่ย การที่เรานั้น ทำดีแล้วจะไม่หลงดี ยึดดีนั้น เราต้องทำความดีนั้นไป ยัง ไม่ได้หวังผลของมัน หากว่าเราทำความดีใดไป ทำไปแล้ว เรายังตั้งความหวังว่า ทำแล้วจะเป็นอย่างนั้น จะได้อย่างนี้ หวังผลของมัน กลับคืนมาสู่เรา เราก็จะหลงดี ในสิ่งที่เราทำ แต่หากว่าเรา ทำความดีไป โดยไม่คิดอะไร ไม่ได้หวังอะไร ขอเพียงแค่ให้ทำความดี เราก็จะไม่หลง ไม่ยึดดี หลงดี หากว่าเราทำบุญใส่บาตรไปตอนเช้า เราทำเพราะว่าเรามีความตั้งใจ ที่จะทำบุญใส่บาตร เพื่อให้ ส่งผลบุญ แก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นคุณบิดามารดา เจ้ากรรมนายเวร หรือจะเป็นตัวของเราเองก็ตาม เราก็แค่ต้องการใส่บาตร และอุทิศกุศล ไปให้เขาเหล่านั้น เราได้ทำแล้ว ได้เป็นผู้ให้แล้ว เรา ก็ปล่อยให้มัน แล้วตามไปด้วย ทีนี้เรา ก็จะได้ไม่ยึดดี หลงดี แต่ถ้าเกิดว่าเรา ใส่บาตร ทำบุญแก่ผู้อื่น ให้แก่ผู้อื่นไป เราก็คิดว่า ฉันทำบุญใส่บาตรไปแล้ว ฉันคงจะร่ำรวย คงจะหมดเคราะห์หมดกรรม ฉันคงจะเป็นสุข อยากได้อะไรคงจะสมปรารถนาแน่ๆเลย วันนี้ก็ทำ พรุ่งนี้ก็ทำ ทำแต่คิดอย่างนี้ ทำแต่นึกแบบนี้ ก็เลยมี ความหวัง ที่ตั้งรอเอาไว้ ทีนี้ก็เลยยึดเอาสิ่งที่ทำไปแล้วนั้น ยึดไว้ในจิตในใจตน เลยทำให้ตนนั้น กลับกลายเป็น คนที่ถือดี ยึดดี พอทำไปนานๆบ่อยๆเข้า ผลของมัน อาจจะไม่ได้ส่งผลตามที่ใจคิด ก็เลยบ่นก็เลยว่า ทำทุกวัน ทำไมไม่เห็นได้อะไร ก็เลยกลับกลายเป็นการ ทำดีแล้วยึดดี ถือดีลูกเอ๋ย เปรียบเสมือนดัง เช่นว่าถ้าเกิดว่าเรา ไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง ที่เขานั้นอาจจะเจอกับความลำบากอยู่ เมื่อเราช่วยเหลือเขาแล้ว เราก็คิดว่า วันหนึ่ง เขาต้องมาช่วยเหลือเรา เพราะว่าเราช่วยเขาแล้ว เราทำความดีอันนี้ไปแล้ววันหนึ่ง เทวดาฟ้าดินต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง กลับทำดีกับเรา แล้วเราจึงยึดเอาความดีที่ทำไปนั้น เก็บเอาไว้ ไม่ได้ทำเพราะปรารถนา ที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ได้ทำด้วยการปล่อยวาง ทำไปยังคงยึดติดยึดมั่นถือมั่น ในความดีนั้น ก็เลยทำให้ตนนั้น ยังยึด ยังถือเอาสิ่งเหล่านั้นไว้ ต่อไปนานๆไม่มีใครตอบแทนเรา ก็เลยโกรธ ก็เลยโทษว่าทำดีไม่เห็นจะได้ดี ความดีเหล่านั้นเกิดความยึดติด ก็เลยทำให้ตนนั้น กลับกลายเป็นทุกข์ พระยาธรรมเอ๋ย การที่เราจะสร้างความดี เราต้องรู้ถึงเหตุและผลของการทำ ทำแล้วอย่ายึดติด ทำแล้วอย่าฝากความหวัง ทำแล้วอย่าถือเอาไว้ ทำแล้วก็ให้แล้วไป จะได้ไม่กลับกลายเป็นความยึดดีถือดี ของตัวเรา ความดีนั้น จึงจะก่อเกิดและสำเร็จอย่างแท้จริง พระยาธรรมเอ๋ย บุคคลผู้ที่ตั้งใจจะปลูกถั่วสักต้นหนึ่งแต่กำเมล็ดไว้ในมือไม่ยอมปล่อย ถั่วเลยลงไม่ถึงพื้นสักทีหนึ่ง ปีหนึ่งผ่านไป ถั่วก็เลยไม่งอกให้กิน ไม่เติบไม่โตเพราะว่าเรา กะว่าจะเอาไปปลูก แต่ว่าตนยังกำไว้ในมืออยู่ มันเลยไม่เกิดไม่งอกขึ้นมา ให้เราได้กินได้ใช้ ข้อสมมุตินี้เป็นเช่นไร ก็เหมือนคนทำดีแล้วยึดดีถือดี ทำไปแล้วยังยึดติดเอาไว้ ทำไปแล้วยังกำไว้ในมือไม่ยอมปล่อย ความดีที่ทำนั้น ก็เลยไม่เจริญไม่งอกไม่งาม ไม่สวยไม่เจริญเติบโต ให้ตนได้รับผลของมัน การทำความดีนั้น เราต้องรู้ว่า เราทำเพื่ออะไร เช่นการทำทาน หากเราคิดว่าเราจะทำทาน เราต้องรู้ว่าทำทานแล้ว ทำเพื่ออะไร เช้านี้ใส่บาตร ใส่ก็แค่ใส่แผ่ไปให้บรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวร ให้ดวงจิตต่างๆทั้งหลาย เขาได้อิ่มเขาได้เป็นสุข เราจะให้ความสุขแก่เขา เราก็ทำไป อย่างมีความสุข ถ้าเกิดว่าเรา ได้ช่วยเหลือได้ทำอะไรกับใครไป เราก็แค่คิดว่า อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยได้ทำได้ให้เขามีความสุขแล้ว เราก็เป็นสุขอยู่กับสิ่งที่ทำและไม่ตั้งความหวัง ไม่มีความปรารถนาอะไร ที่จะต้องให้ได้กลับคืนมา อย่างนั้นอย่างนี้ หากว่าเรา ทำบุญทำทาน ทำสิ่งใดไปก็ตาม ให้จงรู้ว่า นั่นคือการฝึกฝนตนอบรมตน ฝึกฝนให้จิตของเรานั้น รู้จักเป็นผู้ให้ สละสิ่งที่มีออกจากตนไป เพื่อไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งของเข้าของหรือไม่ว่าจะเป็น เงินทองก็ตาม แค่ทดสอบความยึดติดของเราเท่านั้น เรายอมสละออกไปแล้วไปทำสิ่งนั้น สร้างสิ่งนี้ทำบุญตรงนั้นตรงนี้ เราได้ทำไปแล้ว เราก็ดีใจว่า เราได้ทำแล้ว แล้วก็เป็นสุข ไม่ใช่ทำแล้วก็ยึดติดยึดมั่นถือมั่น ว่าฉันทำสิ่งนั้นแล้วนะสิ่งนี้แล้วนะ แล้วก็มายึดถือเอาไว้ในใจ ทำให้ตนนั้นกลับกลายเป็น ความทุกข์บุญที่แท้จริง จึงไม่ก่อเกิดกับตนเลย เพราะความยึดดีหลงดี พระยาธรรมเอ๋ย จงเผยแผ่เผยแพร่ธรรมคำสอนนี้ ให้กระจายไปสู่ บุคคลผู้ที่ปรารถนาดี จะบรรเพ็ญตนให้หลุดพ้น ไม่ต้องการติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการ ติดอยู่กับความดีก็ตามพระยาธรรมเอ๋ย ทำไปแล้ว ก็ให้มันแล้วไป รู้แล้วว่าทำไป เพื่ออะไร แค่ให้เรานั้น ได้ให้ความสุขกับผู้อื่นเท่านั้น ก็เป็นสุขที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นเลยลูกเอ๋ย ที่เรานี้จะต้องไปดิ้นรนให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือเป็นเช่นไร พระยธรรมเอ๋ย ให้ลูกนั้น หมั่นฝึกฝน อบรม การทำทาน การให้ การช่วยเหลือ การทำดี ฝึกฝนอบรมตน จนตนเข้าใจว่าเป็นเช่นไร และก็นำธรรมคำสั่งสอนนี้ ฝากให้แก่ ญาติบุญทั้งหลาย ที่เขาเหล่านั้นก็ตั้งใจทำดีและไม่หลงดียึดดี เหมือนกันกับเธอ พระยาธรรมเอ๋ย ฝึกฝน การให้โดยการไม่คาดหวัง ให้ด้วยความสุข ให้แล้วไม่ยึดติดในสิ่งที่ให้ ทำแล้วไม่ยึดติดในสิ่งที่ทำ รู้ถึงเหตุและผลในสิ่งที่ทำ จะได้ไม่หลงดี ไม่ยึดดีลูกเอ๋ย
สาธุ